ระบายชายเสื้อของเราจะเป็นลายพัดนะคะ ซ้อนกันแล้วก็สับวาง หน้าตาลายเป็นแบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งสองหก อี พี นี้เป็น อี พี สิบสอง เราจะมาถักริมระบายชายเสื้อ ลายที่เราใช้ถักจะเป็นลายเดียวกันกับที่เราเก็บริมแขน แตกต่างตรงที่ริมแขนเราใช้แค่หนึ่งชุดนะคะ แต่ระบายชายเสื้อเราจะทำตัวลายตรงนี้ซ้อนกันออกมา ผังลายเป็นผังลายเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณหนึ่งลายมันจะใช้สี่ห่วง เวลาเรานับตามผังลายจะนับแบบนี้ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงสอง ห่วงสาม แล้วก็ห่วงที่สี่ ลายที่เราใช้ถักนะคะ จะเป็นลายเดียวกัน คุณดูตามผังลายที่อยู่มุมซ้ายมือได้ หรือจะตามไปที่เว็บไซต์นะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ เราจะปรับลายโดยที่ถัก single crochet แล้วก็โซ่ห้านะคะ วนรอบ ตอนที่เราเริ่มต้นเสื้อตัวนี้ เราเริ่มต้นด้วยจำนวนห่วง แปดสิบสี่ ห่วง มันหารด้วยสี่ลงตัวอยู่แล้วนะคะ เริ่มด้วยซิงเกิลถักโซ่ห้า แล้วก็ซิงเกิลวนมาจนมาถึงจุดที่เราใส่ marker ไว้ค่ะ จบงานถักโซ่สอง พันหัวเข็ม ดึงห่วงออกมา จบด้วยการถัก double crochet แล้วเราจะเริ่มงานตรงกลาง ดึงห่วงขึ้นมา แล้วรวบนับตัวนี้เป็นโซ่ตัวที่หนึ่ง ถักอีกสองตัวค่ะ แทน double crochet ลายจะเป็นลายพัดฐานแปด เราเริ่มด้วยสี่ตัวก่อนนะคะ สาม สี่ single crochet โซ่ห้า ซิงเกิล ลายมันจะถูกคั่นด้วยช่องโซ่สองช่อง แล้วเราก็ถักลายพัดฐานแปด ถักด้วยลาย double crochet ทั้งหมดแปดตัวค่ะ ตัวที่สี่ ห้า ตัวที่หก เจ็ด และแปด หัวเข็มที่ใช้อยู่ตรงนี้เป็นหัวเข็ม หนึ่งจุดสาม มิลนะคะ หนึ่งจุดสาม มิล ใช้กับไหมเส้นขนาดเบอร์สิบหก จะถักได้สบายๆ ไม่หลุด แต่ถ้า หนึ่งจุดสอง มันจะพอดีนะคะ ความแตกต่างกันนิดเดียว ถักด้วยลายนี้ค่ะวนรอบ แถวที่หนึ่งของลายนะคะ จะจบโดยการที่ถัก double crochet อีกสี่ตัวลงไปในช่องโซ่ช่องแรก ตอนที่เราเริ่มเราเริ่มสี่ตัวทางนี้นะ แทงลงไปตรงโซ่สามค่ะ แทงดึงผ่านออกมา แถวที่สองขึ้นด้วยโซ่สี่ โซ่สี่จะเป็น double crochet โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ถักลงไปด้านบนของ double crochet คั่นลายด้วยโซ่หนึ่ง ถัก double crochet โซ่หนึ่งนะคะ ลายออกมาทั้งหมดจะมีอยู่แปดหลักเหมือนกัน แล้วเราก็ single crochet ช่องโซ่จากสองก็จะเหลือหนึ่ง สี่แล้วก็ห้า โซ่ห้าซิงเกิล แล้วเราก็ถักชุดที่สองต่อ pattern ก็จะเป็น double crochet โซ่หนึ่ง double crochet โซ่หนึ่ง จบงานแถวที่สองเราจะถัก double crochet คั่นด้วยโซ่หนึ่งลงไปอีกสี่หลัก หลักสุดท้ายโซ่หนึ่งแทงลงไปตรงโซ่สาม ดึงผ่าน แล้วเลื่อนห่วง ดึงสูงขึ้นมาค่ะ สามครั้ง สอง พันหัวเข็ม ดึงสูง รวบ โซ่สาม แทงลงไปในช่องค่ะ ดึง ดันหัวเข็ม แล้วดึงผ่าน คั่นด้วยโซ่หนึ่ง กีบที่สอง แปดหลักนะคะ มันจะได้ออกมาเจ็ดกีบ สาม รวบ โซ่สาม แทงตรงนี้หนึ่งเส้น แล้วเอาหัวเข็มแทงลงไปตรงกลาง ดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ดึงขึ้นมาแล้วใช้นิ้วกลางประคองค่ะ รวบ โซ่สาม แทง แล้วลงไปตรงกลาง ดึงห่วงออกมา ดันยาวแล้วดึงผ่าน single crochet แล้วมันจะขึ้นชุดต่อไป ดึงสามเหมือนเดิม สองนิ้วนี้นะคะจะช่วยประคอง โซ่สามแทงลงไปตรงกลาง ดึงดันยาวดึงผ่าน โซ่หนึ่ง ลายถักชุดที่หนึ่งออกมาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ หนึ่งลายจะมีลายถักอยู่สามแถว เราจะจบตรงนี้นะ หลังจากที่ถัก สี่กีบลงไปในช่องค่ะ โซ่หนึ่ง แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึง ผ่าน ชุดที่สอง เราจะขึ้นสับวางโดยที่กีบมันจะเริ่มตรงนี้ ดูวิธีถักห่วงเราจะเลื่อนห่วงตัวนี้มาช่องนี้ก่อนนะ วิธีเลื่อนนะคะ ให้เราถักโซ่สอง แล้วแทงย้อนค่ะ มาด้านหลัง ดึงห่วงผ่าน มันจะไปซ่อนอยู่ด้านหลังแบบนี้ จุดนี้นะเราถักซิงเกิลดึงห่วงขึ้นมา พอถักซิงเกิลเสร็จแล้วใช้โซ่ห้า ชุดที่สองจะเริ่มแบบนี้นะคะห่วงโซ่ ลงหลักนี้ ระหว่างหลักรองสุดท้ายกับหลักสุดท้ายโซ่ห้าซิงเกิล ใช้โซ่ห้าทั้งหมดค่ะแล้วข้าม ลายเราจะให้ขึ้นตรงกลางเพราะฉะนั้นมันจะข้ามระหว่างกีบนี้ ถึงกีบนี้ ซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล เวลานับลายนะหนึ่งสอง ต่อไปห่วงที่สาม ห่วงที่สามจะข้ามสองตัว ห่วงที่สี่ ข้ามตัวเดียว หนึ่งลายนะคะเราจะใช้สี่ห่วงเวลานับลายนับแบบนี้ ห่วงที่หนึ่ง ห่วงที่สองห่วงที่สามห่วงที่สี่ค่ะโซ่ห้าเสร็จแล้วมันลงตรงนี้นะ เพื่อให้จำนวนห่วงมันจบ ด้านบนของชุดแรก หนึ่งสองสามสี่ต่อไปลายชุดต่อไปค่ะ โซ่ห้า single crochet นับช่องนี้เป็นช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สามข้ามสอง ช่องที่สี่ข้ามสอง หนึ่งลาย จบงานแถวที่เป็นโซ่ค่ะ อันนี้รองสุดท้าย โซ่ห้าซิงเกิล เรานับให้ดีนะ หนึ่ง สอง สาม อยู่นี่นะคะ สี่ อยู่นี่ ถักโซ่สอง พอเราถักโซ่สองเสร็จแล้วเราถัก double crochet ลงไปตรงจุดเริ่มต้น งานเราจะจบแบบนี้ ต่อหนึ่งลายเราจะใช้อยู่สี่ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เวลาเราถักเช็คจำนวนห่วงตลอด เริ่มแถวลายชุดต่อไปค่ะ ผังลายจะใช้ผังเดิมแต่มีการเพิ่มหลักเพื่อต้องการให้ตัวชายเสื้อตรงนี้มันกางออก ถ้าเราใช้ฐานเดิมฐานแปดนะคะ มันจะออกมาเป็นทรงตรง เราต้องการให้มันบานออกนิดนึง เราจะเปลี่ยนจากฐานแปดเป็นฐานเก้า จุดที่เพิ่มคือตรงนี้ ลายมันจะขึ้นสับหว่าง เดิมเราถักฐานแปด เราเพิ่มเป็นฐานเก้า ฐานเก้าก็คือการถัก double crochet ลงไปในช่องนี้ค่ะ ทั้งหมดเก้าตัว ตัวที่สี่ ห้า ตัวที่หก เจ็ด ตัวที่แปด แล้วก็ตัวที่เก้า โซ่เราก็จะเพิ่มจากเดิมที่เราใช้โซ่ห้า จะเพิ่มให้มันขยายออกเป็นโซ่หก ซิงเกิล หลักของการถักจะเหมือนเดิม แต่เพิ่มจำนวนโซ่และจำนวนลาย โซ่หกนะคะ ซิงเกิล งานจะได้แบบนี้ โซ่ที่เราถักอยู่ตรงนี้เป็นโซ่หกนะคะ เวลาเราจบงานเราจะจบโดยการที่ถักตรงนี้เป็นโซ่สอง แล้วถัก double crochet ค่ะ หนึ่งลายมันจะเป็นลายพัด แล้วก็มีสองช่องโซ่ แถวต่อไปขึ้นด้วยโซ่หก ใช้โซ่หกเพื่อขยายลายให้มันบานออก single crochet ถักตามผังลายเดิม ด้านบนจะเป็น double crochet คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ถ้าเราถักฐานเดิมมันจะมีอยู่แปดหลัก ถ้าเราขยายมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นเก้าหลัก เวลาเราถักงานที่เป็นงานสับหว่าง แถวที่เป็นแถวโซ่ค่ะ จะสำคัญสุด ลายที่ถักจะเป็น double crochet นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง งานออกมาจะได้ทั้งหมดเก้าหลักนะ ดันหัวเข็มยาวๆ หลักสุดท้ายหลักที่เก้า แล้วเราก็ถักซิงเกิล โซ่ตรงนี้จะเป็นโซ่หก single crochet จังหวะของการถักจะเหมือนเดิมนะคะ ที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจำนวนตรงนี้มัน เพิ่มขึ้นมาจากแปดเป็นเก้า ตอนปิดงาน หลังจากที่ถักหลักสุดท้ายตรงนี้เสร็จแล้วนะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น ดึงผ่านออกมา แล้วเราจะเลื่อนห่วง ให้มันมาเริ่มตรงกลางของช่องโซ่ แทงไปที่โซ่แล้วดึงผ่านค่ะ แทงดึง ผ่านแบบนี้ single crochet แถวสุดท้าย ของลายนะคะ ดึงสามเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม พอดึงสามเสร็จแล้วเรารวบ รวบเสร็จแล้วถักโซ่ค่ะ โซ่สาม เราจะแทงแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาหัวเข็มแทงลงไปตรงกลาง ดึงห่วงออกมา ดันยาว นิ้วกลางข้างขวาเป็นตัวประคอง แล้วดึงผ่าน คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วดึงกีบต่อ กีบที่ถักตรงนี้ก็จะเหมือนกับตอนที่เราถักชุดแรก ลายริมตรงนี้นะคะ เราสามารถถักได้ตามชอบนะ ถ้าเราจะใช้แค่สองแถวก็จบที่แถวนี้ ของต้นแบบจะถักอีกหนึ่งชุดขึ้นไปค่ะ โดยที่จะขยายนะคะ จากตรงนี้เป็นเก้า อันสุดท้ายจะเป็นสิบเอ็ด เพื่อต้องการให้ตรงชายมันบานออกมา ถ้าเราจะพอแค่นี้วิธีจบนะ พอถักโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ แทงลงไปตรงนี้ตรงจุดเริ่มต้น แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน หลังจากดึงผ่านเสร็จแล้วเราก็ตัดไหมได้เลย ถ้าเราจะเริ่มต้นชุดต่อไปเราก็เลื่อนห่วง วิธีเลื่อนห่วงเหมือนเดิมค่ะ เราถักโซ่ ถักโซ่สองนะ แล้วอ้อมมาข้างหลัง แทงด้านหลังแล้วดึงแบบนี้ อันนี้เป็นการเลื่อนห่วง สี่ ห้า แล้วก็หก โซ่จะขยายเป็นโซ่หกนะคะ โดยที่ช่องแรกมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงกลางพอดี ตำแหน่งของดอกที่เริ่มสำหรับแถวที่สาม มันจะตรงกับชุดที่หนึ่ง ข้างบนตรงนี้จะต้องมีสามห่วงนะคะ เวลาเราลงเราก็กะช่วงจังหวะให้ดีค่ะ หนึ่ง สอง สาม ถักโซ่หกนะ พอได้โซ่หกเสร็จแล้วข้าม ถ้าตรงนี้ข้ามหนึ่ง แล้วหลักไม่ลงตัว เราก็สามารถขยับหลักได้ พยายามหารตรงนี้ให้มันลงตัวค่ะ ลองข้ามสองหลัก แบบนี้เราก็สามารถลองได้ สาม สี่ ห้า แล้วก็หก โซ่หกนะคะ แล้วก็ซิงเกิล ถ้าจุดแรกที่ลงซิงเกิลมันอยู่ตรงระหว่าง กลีบที่หนึ่งกับกลีบที่สอง ข้ามสองค่ะ มันจะได้เป็นห่วงที่ ห่วงหนึ่งอยู่นี่นะ อันนี้ห่วงที่สอง ห่วงที่สาม ห่วงที่สี่ แล้วเราก็เริ่มห่วงที่หนึ่งต่อ โซ่หก ซิงเกิล ถ้าช่องโซ่ตรงนี้เราลงตัว ลายที่ถักมันจะเหมือนเดิม เพียงแค่ขยายเพิ่มนะคะ จากตรงนี้เป็นแปดนะ อันนี้เป็นเก้า ชุดที่สามตรงนี้จะเป็นสิบเอ็ดค่ะ ระบายชายเสื้อนะคะ ของต้นแบบจะถักออกมาสามชุดลาย ชุดแรกตรงนี้จะเป็นฐานแปด ชุดที่สองเป็นฐานเก้า ชุดที่สามตรงนี้จะเป็นฐานสิบเอ็ด ถ้าเราถัก double crochet ตรงนี้เป็นฐานแปด จำนวนกลีบดอกจะได้เจ็ดกลีบ ถ้าฐานเก้าจะได้แปด ถ้าฐานสิบเอ็ด จำนวนกลีบดอกตรงนี้จะได้สิบค่ะ ถ้าต้องการให้มันบานออกกว่านี้เราก็สามารถเพิ่มต่อไปได้นะคะ ผังลายจะใช้ผังลายเดียวกันกับตอนที่เราถักระบายแขนเสื้อ อี พี ต่อไปเราจะมาเก็บรอบคอเสื้อค่ะ ช่องทางติดต่อติดตามและผังลายคุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ